ไปเอาตัวเลขนี่บ่ครับ
แล้วเลขโดยตรงเลย
ครับตามหลักอาจารย์เฮ็ดเลขแบบลักษณะแบบนี้อาจารย์นี่มีความแม่นยำขนาดไหนครับตามที่อาจารย์เฮ็ดมาตามที่ทราบข่าวติดตามมาเฮ็ดฮอดขนาดนี้
ก็บ่ผิดดอก
อาจารย์สามารถ สามารถ ปลุกผีบอกผีได้บ่ครับ
โอ้ยแต่เบิ่ง เบิ่งเอา
ท่านผู้ชมนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
พุทธศาสนาอือภูวานอชีแลคืออ้อปัวมีช่วยปัวมีคือบ่ซื้อดอกลีหนองมูมาเออให้คือโลเกคือเดเคยดุเคยซื้อเจดาอือภูวานอชีและคืออ้อปัวมีช่วยปัวมีคือบ่ซื้อดอกลีหนองมูมาเออให้คือโลเกเคยเดเคยดุเคยซื้อเจดาอือภูวานอชีและคืออ้อปัวมีช่วยปัวมีคือบ่ซื้อดอกลีหนองมูมาเออให้คือโลเกเคยเดเคยดุเคยซื้อเจกะโลคือนาเจนสิแซ่แต่เสียแท้ถ้วยเสียถ้วยกะโลคือนาเจนนี่จะแซ่ แต่เสียแต่ถ้วยเสียถ้วยกะโลคือนาเจนนี่จะแซ่แต่เสียแต่เสียถ้วยเด้อเจ้าที่เจ้าทางมานั่งธรณีเจ้าอยู่ปก เจ้าตาที่อยู่ผู้ที่ปกปักรักษาอยู่สถานที่แห่งนี้อยู่หม่องนี้มื้อนี้ลูกหลานบ่ได้มารบกวนบ่ได้มาลบหลู่ลูกหลานเลยขอโชคขอลาภนำเด้อมื้อนี้ คันมันมี <coughs> สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่นี่อีหลีมีคนเขานับถืออีหลีก็ให้มาบอกมากล่าวให้มันเป็นตัวเลขตัวเบอร์ที่ขอเสียงโศกเสียงไทย อยู่ในอันนี้เด้อเอาไฟมา
นะครับผมนะครับอาจารย์เชียนนะครับผมนะครับเป็น หมออีกท่านหนึ่งนะครับผมที่เชี่ยวชาญในเวทนะครับสายพม่าเด้อพี่น้องนะครับ ท่านผู้ชมนะครับผมสำหรับมื้อนี้นะครับได้มีโอกาสมาขอนะครับจอมปลวกเด้อครับผมนะครับ สำหรับ นะครับโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมด้วยครับท่านผู้ชมนะครับผมนะครับมื้อนี้เป็นวันพระนะครับ สำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เด้อนะครับผมนะครับอาจารย์เชียนนะครับจอมขมังเวท นะครับสำหรับท่านใดนะครับผมนะครับเพราะว่าเพิ่นนี่ก็เป็นคนที่อยู่ป่ามาก่อนนะครับอยู่ป่ามาก่อนนะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโนโสอินะปิดโมปัตอัตถังอัตโทภูอุทังอัตโนโสอินะปิดโมปัตอัตถังอัตโทภูอุทังอัตปัตอัสังโทภูอุทังอัต อิปิติโสวิเสเสพุทธานาเมอิอิเมพุทธทังโสอิอิโสพุทธปิติอิอิปิโสวิเสเสพุทธานาเมอิอิเมพุทธทังโสอิอิโสพุทธปิติอิอิปิโสวิเสเส พุทธานาเมอิอิเมพุทธทังโสอิอิโสพุทธปิติอิอิปิโสวิเสเสพุทธานาเมอิอิเมพุทธทังโสอิอิโสพุทธปิติอิอิปิโสวิเสเสพุทธานาเมอิอิเมพุทธทังโสอิอิโสพุทธปิติอิอิปิโสวิเสเสพุทธานาเมอิอิเมพุทธทังโสอิอิโสพุทธปิติอิอิโสวิเสเสพุทธานาเม โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะและอุภวะอนอชีและคืออ้อปัวมีช่วยปัวมีคือพุทธดบลีนโมมาเออคือลูกยีคือดิคือดุคือสสจิดาอุภวะอนอชีและคืออ้อปัวมีช่วยปัวมีคือพุทธดบลีนโมมาเออคือลูกยีคือดิคือดุคือสสจิดาอุภวะอนอชีและคืออ้อปัวมีช่วยปัวมีคือพุทธดบลีนโมมาเออคือลูกยีคือดิคือดุคือสสจิคือลูกคือนาคือนิสเสแต่เสแต่คือลูกเสแต่เสแต่เจนิสแต่ช่วยแต่ช่วย
นะครับผมนะครับ
อาจารย์เชียนนะครับผมสาย สายพม่าวะ
สายพม่านะครับผมนะครับ
ครับอาจารย์นะครับของจริงของแท้นะครับ
นะครับผมนะครับ ใช่
บ่ทันได้ออกดอก
คือที่หูคือที่หูนะครับ
อืม
บุญได้บ่
สองตัวใดครับอาจารย์
เดี๋ยวสะเบิงสะเบิง
ตัวอาจารย์ว่าเมื่อกี้ตัวสองสี่มันบ่ครับ ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง นะครับผมถูกบ่ท่านหมดเลยครับเด้อพี่น้องนะครับผม
บ่ทันฮอดใหม่คนคนว่า
สองสี่
ว่าสิมีสองสี่มานะ
แต่ที่เห็นมาแล้วในเหลี่ยมนี้มีหานะครับผมสิมาตรงกับของอาจารย์เซียนบ่นะครับ สำหรับเลขนี้นะครับผมถูก
เบ้ ยนี่ คือเอาแต่เว้นแต่เลข
โอ้วันพระเนาะมื้อนี้เป็นมื้อดีวันดีเด้อครับมื้อนี้ อาจารย์เชียนครับตามคาถาอาจารย์เรียนลำเลียนมาเนี่ยอาจารย์ลำเลียนมาทางใดครับตามคาถาของอาจารย์นะครับ
ประเทศพม่าพอแล้วก็เลียง
กะเลียง ตามประวัติของอาจารย์นี่อยู่ในกะเลียงนี่มาดนบ่ครับ
ตอนไปนั้นไปอยู่กับพวก กอดอามีอยู่กับพวกจอห์นนี่ทู
อยู่กับกอดอามีกับเจนี่ทู่ เอาเป็นลิ้นดำเหมือนตัวนี้แม่นบ่ที่สมัย
แมน
เว้าความหลังแต่แต่ลาดบุรีเหมือนตัวนี้
แมน
เป็นประสาทประสานวิชามาจากพุ่นบ่ครับ
แมน โอ้ยเลขจะออกอีหลีป่ะ เบิ่งก่อน เลขตัวเก่าแล้วบิลเดี๋ยวเดี๋ยว
ตัวใดตัวเก่า
แต่เบิ่งโดด
เด็กตัวเก่าขันตัวเก่ากับงวดวันหนึ่งกับสามเจ็ดสองสามแปด
ไม่อย่างคือไปอยู่
ไม่คำไม่พยุงครับ นะครับท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวรอกันเด้อนะครับผมตอนนี้รอถูกก่อนนะครับรูป ถูกตัวแรกนะครับผมท่านผู้ชมนะครับผมทูบตัวแรกนะครับมาแล้วเลขห้านะครับเลขห้ามาแล้วเด้อทูบตัวแรกนะครับผมนะครับสำหรับ ทูบอันที่สอง ศูนย์นะครับท่านผู้ชมศูนย์ศูนย์ศูนย์เด้อนะครับศูนย์นะครับมาลุ้นตัวที่สองที่สามกันนะครับผม นะครับท่านผู้ชมกับโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมเด้อพี่น้องนะครับผมนะครับอาจารย์เชียนนะครับเป็นท่านหนึ่งนะครับผมอยู่ในสายเวทนะครับที่อยู่ในสายของพม่านะครับผมนะครับ
งานมองหน้าเฮือนนั่น
หนาเงิน
อืมนี่เอามองนี้มุมนี้
มองนี้ได้ป่ะครับอาจารย์ ครับมุมนี้เนาะ
ทางขึ้น
นะครับผมนะครับสำหรับนี่เด้อครับพี่น้องนะครับสิได้ตั้ง
เป็นใหญ่สาร
ศาลนะครับผมครับสิได้ตั้งศาลให้
อันถึงนี่ตั้งเลยนี่บอกเลยบนไหวนี่
ครับผม
สิเฮ็ดเฮียนให้ได้นี่ แต่ถือสามตัวตรงเฮ็ดเฮียนให้เลย
นะครับผมนะครับ
เฮ็ดเฮียนเฮ็ดศาลขึ้นเฮียนให้พร้อม ลีเด้นี่ตัวนี้ดีแห้ง
หาหนึ่งหนึ่งหา
อาจารย์เชียนนะครับ สายเวทสายพม่า
หาหนึ่ง
ออกเด้นี่
ตัวนี้บ่ครับอาจารย์
หา
เปียผีออกแล้ว
อืม
ฮะ
ออกมือแรงนะผีนี่
อยู่อยู่นี่บ่ครับอยู่จอมปลวกนี่แห้งบ่ครับจอมปลวกตามอาจารย์สัมผัสนี่ครับ
แม่น แห้งแห้งอยู่ ตัวดิมันถือออกสองตัวนี่แหละนี่
ออกสองตัวไหนครับอาจารย์ฟังสายมือ
แรกไม่เห็นวะเนาะเนาะแรกเนาะมีเด็กตัวตัวเดียวขโมยเลย จับ
ฟังพี่เด้อพี่น้อง เด้เลขศูนย์เนี่ยเด้ศูนย์หนึ่งแปด
มันมีดอก
เด้เนี่ยศูนย์หนึ่งแปดอาจารย์
ศูนย์บริษัท
ศูนย์บ่ชัดศูนย์บ่มีศูนย์บ่ชัด
ศูนย์บ่มี
หนึ่งแปดแปดหนึ่ง
บ่มีศูนย์
ตัวเดียวโคโลเลยหนึ่งแปด
อืม
อ่าฟังสายมือหนึ่งแปดเด้อพี่น้องนะครับฟังสายมือนี่หนึ่งแปดศูนย์หนึ่งแปดนะครับ
ทั้งคุณหนึ่งแปดบ่
ฟังผุ่นได้ค่ะผมพ่อง
ทั้งพี่หาหนึ่ง
หาหนึ่งตัวที่สามเป็นตัวไหนเนาะนี่เนาะ
หาหนึ่ง แล้วรุ่นตัวที่สามอยู่
ศูนย์บ่มี
นะครับผม
ศูนย์ตาย
จอมปลวก
มีหนึ่งโอ้เลขแปดงามเลย
จอมปลวกพี่กุมารนำโชคนะครับ
เลขแปดงาม
มันนี่เอาชีวิตครับพี่น้อง
แปดเด่นอ่ะเดี๋ยวเราไปมึงถูกฟังผุนเนาะจุดสองดอกครับมือนี้
มันอาจจะเป็นหนึ่งแปด
หนึ่งแปดด้วยกันบ่อาจารย์
อาจจะเป็น
อืมเลขคือกันตัวนี้ เลขซ้ำกัน
แม่นบ่ผมว่าเป็นหนึ่งสองซะบ่นี่ ห้าหนึ่ง หาหนึ่งสองครับหาหนึ่งสองหาหนึ่งสองหาหนึ่งสาม
แม่นบ่
ครับผมโอกาสจะเป็นไปได้หาหนึ่งสองหาหนึ่งสามเดี๋ยวให้มันหมดใหม่หมดแล้วเด้อครับเด้อคอยมาสรุปอีกทีหนึ่งนะครับ สองบ่ นะครับผมท่านผู้ชมเด้อ อาจารย์ว่าสองหาสองสี่เนาะ มาสองหาโอ้แสดงว่าพอแล้วอยู่ครับอาจารย์งวดนี้นะครับ
บ้านสองสี่สองห้านี่ละเลข
สองสี่สองห้าเอา
อืม
ห้าหนึ่งสอง
พอเขามามันบอกว่าสองสี่แหม่ก็สิว่านี่
ตอนตอนเฮ็ดพิธีเนี่ย
มันบ่ มันจะบ่ให้จุดไฟ
อืม
เพิ่นให้ตามที่เพิ่นเข้ามาเนี่ยเพิ่นว่าสองสี่
แม่น
แต่เฮามาจุดธูปได้สองห้า
แม่น
อาจารย์ย่างเขามาจอมปลวกนี่เพิ่นว่าเพิ่นบอกว่าสองสี่แล้วบ่ครับ
อืมมันบ่ให้จุด
นะครับผมท่านผู้ชมเดี๋ยวเฮามาสรุปตัวเลขกันนะครับเนาะไปเอาตัวเลขนี่บ่ครับ
เอาเลขโดยตรงเลย
ตามหลักอาจารย์เฮ็ดเลขแบบลักษณะแบบนี้อาจารย์นี่มีความแม่นยำขนาดไหนครับตามที่อาจารย์เฮ็ดมาตามที่ทราบข่าวติดตามมาเฮ็ดฮอดขนาดนี้ อาจารย์สามารถ
บ่ผิดดอก
อาสามารถ ปลุกผีบอกผีได้บ่ครับ
โอ้ยแต่เบิ่ง เบิ่งเอา
นะครับผมท่านผู้ชมเด้อโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
คนละแบบ ตัวไหนครับ
ตัวไหนอาจารย์
ตัวไหนครับ
เดี๋ยวบ่เรียกเห็นบ่
เห็นเก้าเฮ้ยตัวใด
อยู่ไหน
เบอร์ไทยเลย
ฮะตัวใดอาจารย์
ไทยเลยไทยเลย
เห็นเก้าหก
ตัวไหน
เห็นตัวใดนับจอมปลวกท่านผู้ชมครับผมนะครับ
ครับเปิด
ห้าหกบ่เฮ้ยตัวใดอาจารย์
เอาน้ำมือบังไว้นะครับพี่น้องเห็นตัวไหน
ชัดบ่แหล่
เห็นสองเลยสองหาบ่เฮ้ยตัวใด เนาะ สองหาเฮ้ยตัวใดนี่แหละ
บังคับพี่ได้นี่มามาเบิ่ง
บังคับผีป่ะครับ
อืม
เพิ่นสิออกจากจอมปลวกแล้วพัมแล้วเนี่ย
เห็นเป็นตัวใดครับท่านผู้ชมครับผมเห็นเป็นตัวใดคอมเมนต์มาได้เด้อครับผม อาจารย์เห็นตัวใดครับอาจารย์
บ่เบา
บ่บอกให้มึงเอา
ให้เบิ่งเอา
ตัวไหนเนาะบัดนี้เนาะ
ตัวนี้เป็นการบังคับเด้อบังคับเจ้าที่บอกโอบังคับขอโทษอภัยครับผมบังคับอันนี้เนาะ ให้เพิ่นออกมานะครับผม
เห็นบ่
เป็นศูนย์เจ็ดบ่ สิเป็นตัวใด
ตัวไหนเนาะพี่น้องเอ้ย
ศูนย์เจ็ดเป็นตัวใด ฟังนี้ครับ
ฟัง
อืม
ออกชัด
นะครับผม
ตัวไหนเนาะชัดพี่น้องเอ้ย
ชัดบ่ เออสองคนหัวล้านเห็นชัด
อ่ะนะครับผมนะครับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับเด้อ
สองคนหัวล้านคนวางสันนะครับ
นะครับ
ทุนซูนดิ
ห้าสี่สองนะครับผมห้าสี่สองสองสี่เด้อเพิ่มเติมเข้ามานะครับผมนะครับเพิ่มเติมเข้ามาห้าสองสี่สี่สองนะครับ นะครับผมท่านผู้ชมนะครับเนาะ
บ่เห็นแล้วหมดเวลา
อุ้ย
คือว่าหมดเวลาแล้วบัดนี้
เวลาคนนะพี่น้องเอ้ย
ห้าสองสี่เด้อพี่น้องแคปเลยครับตัวนี้แคปไว้เลยนะครับผมนะครับแคปไว้เลยนะครับ
บ่แม่น หายแล้วบ่มีแสงบ่เห็นดอกเลข
คือหนึ่งแปดเถอะ
นะครับแคปไว้นะครับเด้อแคปไว้นะครับ
คือหนึ่งแปดเถอะทั้ง
ใส่เข้าไป
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง